สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำเป็นสกุชชี่แท็กนะคะ ใช่ค่ะสกุชชี่แท็ก เขียนไว้แล้วนะคะ
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน
ข้อที่ 1นะคะ จะเป็นสกุชชี่ที่ชอบมากที่สุดค่ะจะเป็น
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
แพนด้า
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้
ข้อที่ 2นะคะสกุชชี่ที่ไม่ชอบจริงๆนะคะจะเป็นเมลอน
หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน
นี่เราซื้อเองนะคะราคา 49 บาท
พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ข้อที่3นะคะสกุชชี่ที่มีสีสวยนะคะ
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
นิดหน่อย นี่จะเป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
ต่อมานะคะสกุชชี่ที่เป็นของแท้5ชิ้นนะคะ จะเป็น
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
เดดไอบูม ชิ้นเก่านะคะแล้วก็จะมีแพนด้า เค้กโลซิตี้
ง ถมตาลงแล้วหลังกลับ
โดนัทคิตตี้
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
กระต่ายค่ะ ต่อมานะคะสกุชชี่ทำเองที่ชอบค่ะ
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคน
นี่จะเป็นซาลาเปาค่ะ
เดียวเดินเพียงคนเดียว
สกุชชี่ทำเองที่ไม่ชอบนะคะจะเป็นปังแข็งค่ะ
ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว
หาไม่เจอนะคะงั้นเราคิดหนึ่งไปก่อนจะเป็น ปังปอนี่ค่ะปังปอสีส้มๆมันไม่ค่อยสโลว์นะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ที่อยากได้นะคะ เป็นมิสเตอร์อุนจินะคะ ตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายค่ะ ต่อมานะคะสกุชชี่ที่อยากได้ในวันเกิดเป็นส้มไอบูมนะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะ ต่อมานะคะสกุชชี่ที่อยากให้เป็นคริสต์มาสนะคะ เป็นสกุชชี่โปเกมอนนะคะ เป็น นี่ค่ะ
แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
ต่อมานะคะเป็นสกุชชี่ที่มีสีชมพูนะคะ3ชิ้นเป็นของแท้เท่านั้น
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
เค้กโรซิตี้นี่ โดนัทคิตตี้
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
ก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่หมาคิบุค่ะ
ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ
จำเป็นต้องขัดใจตัวเอง
บ๊ายบาย